สวัสดีค่ะ ก็พบกับคุณหมอลูกหนูที่โรงพยาบาล เค เอ็ม บี ของเราอีกแล้วนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมของหมอเนาะก่อนที่จะทำการดูดไขมันลดต้นแขนหรือว่าบริเวณปีกหลังหน้าท้องหรือบริเวณใดๆก็ตามเนาะลองมาชมไลฟ์กันก่อนนะคะว่าขั้นตอนการดูดไขมันหรือว่าการเตรียมคนไข้ของหมอเนี่ยที่โรงพยาบาลเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การดูดไขมันไม่ใช่เรื่องเร่งรีบเนาะใช่ไหมอ่ะอยากให้คุณลูกค้าได้ศึกษาแล้วก็ได้ชมไลฟ์สดของหมอที่โรงพยาบาลดูดไขมันของเรานะคะว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงขั้นตอนการประเมินคนไข้แล้วเนาะวันนี้คุณเจนของเราก็ทำดูดไขมันบริเวณต้นแขนแล้วก็หน้าท้องแล้วก็บริเวณปีกหลังกันนะคะอ่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตให้ชมแขนกันก่อนนะคะว่าเนี่ยต้นแขนที่เป็นไซส์แบบนี้นะคะขออนุญาตกางสองแขนก่อนได้ไหมอ่ะเห็นกันชัดๆอยู่ใช่ไหมก็คุณเจนค่ะคุณเจนรบกวน โชว์กล้ามโชว์กล้ามโชว์กล้ามนิดนึงอ่ะเห็นไหมคะว่าแขนคุณเจนกล้ามเนื้อแน่นๆเลยเนาะออกกำลังกายมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ลดปัญหาของคุณเจนอยู่ที่ตรงนี้ใต้ท้องแขนของเรานะคะ ที่จะเห็นว่าเนี่ยแขนเนี่ยมีไขมันส่วนเกินบริเวณตรงนี้หมอจะทำการดูดไขมันนะคะ ให้ยุบลงไปแบบนี้ แต่ปัญหาหลักของคุณเจนไม่ใช่เรื่องของไขมันเป็นหลัก แต่จะเน้นอยู่ที่ความย้วยของผิว ดังนั้นเนี่ยเคสของคุณเจน นอกจากจะทำการดูดไขมันแล้ว